ร้านบอยรถบ้านทุกๆท่านนะคะ และ เอฟ ซี ของเซลแนนซี่คนนี้ค่ะ วันนี้นะคะเจอหน้าแนนบานๆคนนี้เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นเซลแนนซี่คนนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะแนนนะคะจะมาแนะนำนะคะ รถสวยๆเข้าใหม่นะคะ จากบอยรถบ้านค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลใจนะคะ อยากจะได้ทั้งรถกระบะ แล้วก็อยากได้ทั้งรถเก๋งนะคะแล้วก็อยากได้บรรทุกของได้อเนกประสงค์เลยนะคะ วันนี้ค่ะ แนนจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้เพื่อตอบโจทย์คุณลูกค้าค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าที่เพิ่งเข้าใหม่สดๆซิงๆนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่งล้างมาแบบว่าสะเด็ดน้ำเลยนะคะ จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะ Double Cab สองจุดสี่ E Plus ค่ะ Prerunner นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ ดีเซลเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อม สี่ สูบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ วี เอ็น Turbo Intercooler นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ โอ้โห เป็นเจ้ากระบะ สี่ ประตูนะคะ ที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้แน่นอนค่ะ มาดูออปชันของเขานะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีอะไรพิเศษบ้าง นอกเหนือจากรถสวยไมล์น้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะ present ไปก่อนว่าลูกค้าจะได้อะไรจากเจ้ารีโวคันนี้นะคะ เจ้ารีโวคันนี้ค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ เขาจะเรียกว่าเจ้าหน้าหล่อนะคะ เจ้ารีโวหน้าหล่อนะคะ กระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อม Daytime Running นะคะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างค่ะ พับปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เรียกได้ว่าทั้งล้อและยางของเขานะคะ พร้อมรับกับทุกสภาพถนนแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าเอาละค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าสำหรับรถตัวนี้พิเศษยังไง ลูกค้าจะต้องเป็นเจ้าของเพราะอะไรนะคะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้ค่ะ ยังมีประกันศูนย์เหลืออีก สอง ปีนะคะ เพราะว่าเป็นรถปลายปี สองพันสิบแปด นะคะ มีเล่มทะเบียนครบเรียบร้อยค่ะ เจ้าของเก่านะคะ ซื้อมาเป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะคุณลูกค้า มีเล่มทะเบียนนะคะ และกุญแจสำรองครบอีกหนึ่งชุดนะคะ เรียกได้ว่า เป็นมือเดียวป้ายแดงของแท้แน่นอนค่ะ ไม่เคยผ่านมือชายใดหรือว่าหญิงใดมาก่อนแน่นอนนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว และที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าสำหรับรีโวสี่ประตูคันนี้นะคะ วิ่งเพียง หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นค่ะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ความคุ้มค่าของเขาเนี่ย สองแสน กว่าบาทที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ กับรถเพียงไมล์ หนึ่งหมื่น โลนะคะ แนนบอกเลยว่า คุ้มค่ามากๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาชมภายในของเขานะคะ ว่ามันจะหรูหราโอ้อาแค่ไหนนะคะ กับ Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะเอาละค่ะคุณลูกค้านะคะ ห้องโดยสารของเขานะคะ บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านั่งสองคนสบายมาก ด้านหลังอีกสามคนเรียกได้ว่ากว้างโออาหรูหรามากๆเลยนะคะเอาละค่ะพวงมาลัยของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ จะหุ้มด้วยหนังนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ คุณลูกค้าจะสามารถปรับได้ทั้งหมดเนี่ยสี่ทิศทางนะคะสี่ทิศทางมีตรงไหนบ้างนะคะสี่ทิศทางมีตรงไหนบ้างนะคะ ปรับสูงค่ะอ่าปรับต่ำค่ะนะคะ ขึ้นสูงค่ะหรือว่าลงต่ำนะคะ ลูกค้าสามารถปรับให้เข้ากับการขับขี่ แล้วก็ความพอดีของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วพวงมาลัยของเขานะคะจะมี multifunction นะคะ คือควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ หน้าจอค่ะคุณลูกค้า ด้านหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับตั้งแต่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็บลูทูธนะคะ แล้วตัวนี้นะคะยังมี speaking phone นะคะ สามารถรับสายต่อสายคุยกันได้แบบชิลๆสบายๆเลยค่ะ และอย่างที่แนนบอกนะคะว่ารถตัวนี้นะคะ ไมล์น้อยจริงๆนะคะ เพราะว่าวิ่งเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม โลเท่านั้นนะคะ กับรถ Toyota Revo คันนี้นะคะเอาละค่ะตัวนี้นะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะจะเป็น mono นะคะ แล้วก็มีระบบไล่ฝ้าด้านหน้านะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก speed ค่ะ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกให้ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยค่ะเอาละค่ะ และเจ้าความพิเศษของเจ้า Hilux Revo ตัวนี้นะคะ เขายังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะสำหรับบางคนนะคะที่ชอบการเดินทางนะคะ แล้วก็ชอบพกเครื่องดื่มไปทานนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขามีกล่องเก็บของอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นกล่องเก็บความเย็นด้วยนะคะ หรือว่าเรียกกันว่า cool box นะคะโอ้โห มีเหมือนใน Toyota Fortuner เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ออปชันค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเจ้า Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่า Full Option จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Multi Function นะคะ จอทัชสกรีนนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ แล้วแถมยังมีเจ้ากล่องเก็บของเก็บความเย็น cool box ตัวนี้อีกนะคะ แล้วยังจะไมล์น้อยขนาดนี้อีกนะคะ คุณลูกค้านั้นบอกเลยว่า สมควรแก่การซื้อมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา Toyota Revo สี่ประตูอยู่นะคะ อยากจะได้ทั้งกระบะสามารถขนของบรรทุกของได้ด้วย และอยากจะได้รถอเนกประสงค์ด้วยนะคะ บอกเลยว่า Revo คันนี้ตอบโจทย์ครอบครัวของคุณแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหลังของเขาเนี่ยลูกค้าเจ้าของเก่าเขาติดแคลรี่บอยมานะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบก็สามารถใส่ตามเดิมได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนที่บอกว่าเอ้ยน้องแนนพี่ไม่ชอบแคลรี่บอยโอเคค่ะน้องแนนจะถอดแล้วก็ทำความสะอาดให้นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่ามันน่าจะเอาไปใช้นะคะแนนว่าแล้วเพราะว่ามันสามารถกันแดดกันลมกันฝนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาละค่ะคุณลูกค้าและเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้จะมีกันชนนะคะ แต่งด้วยขอบโครเมียมนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอของเขาจะแสดงผลนะคะ ระยะทางแล้วก็ระยะความห่างของกล้องตัวนี้นะคะ และที่แนนบอกค่ะคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ มีแคลรี่บอยอยู่นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับครอบครัวที่บางครอบครัวอาจจะต้องการความสะดวกสบายนะเพิ่มขึ้นนะคะ มีลูกมีคุณมีลูกมีสุนัขนะคะ หรือว่าต้องการขนของที่แบบว่าเอ่อกันฝนได้กันลมได้นะคะ เจ้าแคลรี่บอยตัวนี้นะคะ กับรีโวสี่ประตูคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่บอกว่าเออพี่ไม่ชอบแคลรี่บอยอย่างที่น้องแนนบอกเลยค่ะ น้องแนนถอดให้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้ด้วยค่ะ เจ้ารีโวคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีเพียงคันเดียวเท่านั้น ที่เป็นรถสวยไมล์น้อย สภาพมือเดียว ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเจ้าของเก่า ซื้อเงินสดมานะคะ ซื้อเงินสดมาไม่เคยผ่านแม้กระทั่งไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าได้ไปนั้นตอบบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าของเขาอีกทีหนึ่งพร้อมกับราคาค่ะคุณลูกค้าเอาละค่ะ แนนขอเน้นย้ำรุ่นอีกหนึ่งทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner เกียร์ออโต้ สองพันสิบแปด ค่ะคุณลูกค้า เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กิโลนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีเล่มทะเบียนครบค่ะ พร้อมกุญแจสำรองอีกหนึ่งดอกนะคะ และกุญแจของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบ Jackknife Key นะคะ Jackknife Key นะคะ ตัวนี้จะสามารถพับปรับได้นะคะ พับปรับได้แล้วก็จะมีทั้งหมดก็คือมีล็อกนะคะ unlock นะคะ และปุ่มตามหารถนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มตามหารถนะคะ คุณลูกค้า อ่ะพอแล้วค่ะลูกไม่ต้องร้องอ่ะค่ะเขาเรียกว่าปุ่มตามหารถนะคะนั่นก็เพิ่งทราบเมื่อตอนที่ไปศึกษามาเนี่ยนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ความคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์นะคะ รับเจ้ารีโวคันนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจและรับไปพิจารณาสักหนึ่งคันนะคะ กับราคาพิเศษสุดจากบอยรถบ้านนะคะ คุณลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาออกห้าง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาออกห้างที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่กับไมล์ หนึ่งหมื่น โลนะคะ แต่คุณลูกค้าได้ส่วนลดไป สองแสน บาทนะคะ กับไมล์แค่เพียง หนึ่งหมื่น โลนะคะ คุณลูกค้าได้ส่วนลดไปถึง สองแสน บาทนะคะ นั้นบอกเลยว่าคุ้มค่าและสมควรอย่างยิ่งแก่การเป็นเจ้าของค่ะ กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้ค่ะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะ รับส่วนลด สองแสน บาทนะคะ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และที่พิเศษสุดกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเก่าบอยรถบ้านนะคะ ที่คุณลูกค้ารู้ตัวดีนะคะ ว่าเป็นลูกค้าเก่าบอยรถบ้าน เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของทางร้านเรานะคะ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โอ้โห ได้ราคาพิเศษสุดไปแล้ว ได้รถไมล์น้อยสภาพดีรถบ้านไปแล้ว แถมยังได้ส่วนลดพิเศษสุดอีก คุ้มกว่านั้นไม่มีแล้วค่ะ แต่ยังมีคุ้มกว่านั้นค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกรับดอกเบี้ยนะคะ ต่ำสุดที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ สิบสอง เดือนนะคะ เงื่อนไขต่างๆ นานานะคะ สามารถเข้ามาคุยกับเซลล์แนนซี่คนนี้ก่อนได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณลูกค้า อย่างที่แนนเคยบอกไปนะคะ คุณลูกค้าอย่าทิ้งความฝัน เพียงแค่คุณไม่มีเพื่อนเดินนะคะ ให้แนนและบอยรถบ้านค่ะ ได้เป็นเพื่อนคุณนะคะ ในทุกๆเส้นทางค่ะ สนใจรถมือสองสภาพดีนะคะ เกรด เอ นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆที่ได้รับการการันตีจากชาวเพชรบุรีและละแวกใกล้เคียงมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะว่าเราเป็นเต็นท์รถมือสองที่ได้รับคุณภาพแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ รับรองว่าเซลแนนจะจัดรถสวยรถเด็ดมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนซี่คนนี้ค่ะ ต้องกราบลาลูกค้าไปก่อนนะคะเซลแนนซี่ happy ทุกเคสแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะ